บ่ไหวแต๊ๆ นะ ป้าข้างบ้านตี้เผาขยะ เปิ้นเผาตึงวันเลย เฮาจะเยียะจาใดดี สาบกะสาบ
เฮาว่านะ เรื่องนี้เฮาต้องไปบอกป้อหลวงหื้อแก้ปัญหานี้จาใด
แต่ว่าเฮาจะไปฟั่งเตื้อบ่ เฮาลองเอาใบไม้แห้งตี้ป้าเขาเผามาทำปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาขยะตี้ป้าเขาเผามาแยก แล้วก็เอาไปขายดู ถ้ามันได้ผลดี เฮาก็เอาไปบอกป้อหลวงดู
ป้า ป้า เฮาไปหาป้ากั๋นเต๊อะ ป้า ป้าอยู่บ้านแล้วเจ้า
อยู่หลังบ้านเนี่ย
จะมาขอใบไม้ตี้ป้าเผาไปทำปุ๋ยเจ้า
เอาไปเยียะหยัง
เอาไปทำปุ๋ยหมักเจ้า
เออ เอาไปเลย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ โดยการนำใบไม้ที่ไม่ใช้แล้วมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ไปดูวิธีกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใส่ปุ๋ยคอกลงไป ขั้นตอนที่ 2 ใส่ใบไม้แห้งลงไป ขั้นตอนที่ 3 ใส่ปุ๋ยคอกทับอีกรอบ ขั้นตอนที่ 4 ใส่แกลบลงไป ขั้นตอนที่ 5 ใส่น้ำลงไป จากที่เราทำปุ๋ยหมักชีวภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็จะหาฝามาปิดไว้ ก็หมักไว้เป็นเวลา 3 สัปดาห์ ได้ปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ
สวัสดีเจ้าป้อหลวง
สวัสดี
คือวันนี้จะมาอู้เกี่ยวกับหมู่บ้านเฮาตี้ว่ามีปัญหาหมอกควันกับก๋านเผาขยะ
หมู่เฮาเลยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาจะอี้อะเจ้า
เนี่ยจะทำโครงงานกั๋นแม่นก่อ
เจ้า
ป้อหลวงก็บ่ชอบเหมือนกั๋น ตี้อากาศเป๋นจาอี้นะ เดี๋ยวจะประกาศหื้อหมู่บ้านไปประชุมกั๋นเด้อ
เจ้า
เจ้า
ขอสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คน ป้อหลวงนัดมาประชุมวันนี้จะมีโครงการดีมาหื้อป้อแม่ปี้น้องฟังกั๋น จื้อโครงการลดปัญหาหมอกควันในชุมชน ก็เจิญป้อแม่ปี้น้องมาฮับฟังกั๋น
สวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คนนะเจ้า วันนี้หมู่เฮาจะรณรงค์หื้อกู้คนฟังนะเจ้า คือรณรงค์ก๋านเผาภายในชุมชนของเฮา โดยมีปัญหาใหม่ภายในชุมชนของเฮาก็คือก๋านเผา
โดยตี้ชาวบ้านบางคนเผาขยะรวมกั๋น ก็คือมีเศษใบไม้กับเศษขยะพลาสติกรวมกั๋น ก็ก่อหื้อเกิดปัญหามลพิษทางอากาศ แล้วก็เกิดส่งกลิ่นเหม็นหื้อกับภายในชุมชนหมู่เฮา และมีแนวทางในการแก้ปัญหามา
ก๋านตี้เฮาจะเอาใบไม้ตี้ก่ำลังจะไปเผา เฮาก็เอามาแยก เอาใบไม้ไปทำเป๋นปุ๋ยหมักชีวภาพ ฝั่งเศษขยะพลาสติก เฮาก็เอาไปใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุด
ข้อดีของมันคืออะหยัง
ข้อดีก็คือเฮาเอาใบไม้อะไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เฮาจะได้ปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ในชุมชนเจ้า